ได้ไปนี่
มาแล้ว
อ่ะสวัสดีคร
สวัสดีคั่ะ
บ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่ FC แฟนช่องทุกท่านทุกคนนะครับผมตอนนี้ก็อยู่กับบุญนำโชคกับเซียนซอง
จ้า
เอากดไลค์กดแชร์กันออกไปครับ FC ครับกดไลค์กดแชร์กันออกไปเด้อ ได้มาแล้วได้มาแล้วคุณพ่อคุณแม่สำหรับเลขของเสี่ยบีนะครับ
จ้า
สีว่าสดบ่สีว่าร้อนบ่กับบ่สดบ่ร้อนปานใด
เป็นยังล่ะ
ได้มาวังชั่วโมงนึงนี่ล่ะ
อ๋อ <laughs>
ความหมายนะ กินข้าวอยู่
จ้า
กินข้าวอยู่ก็เลย นั่นล่ะกินแล้วแล้วกันนี่ล่ะสิมาไล่สดบอกคุณพ่อคุณแม่
อืม
นะครับกดไลค์กดแชร์กันออกไปครับ FC ครับกดไลค์กดแชร์กันออกไปเด้อ
อืม
สำหรับผู้ที่ถ่าเลขของเสี่ยบีพันล้านนะครับผม
จ้า ทากันคักกันแนวโอ้ยบุญนำโชคถ้ามือนี่บ่ได้นี่ถ้ามือนี่ยังบ่ได้นี่ฉันว่า
จะแสดงว่าบ่ได้
เออ <laughs> บ่แม่นคุณพ่อคุณแม่คือสินอนบ่หลับแลงเนี่ยคิดว่าถ้าบ่ได้เลขเสี่ยบีมื้อนี้นี่นอนบ่หลับดอกฉันว่า
ได้ ส่วนมากเพิ่นก็สิให้มานี่ละประมาณนี่ละ
จ้า
คันบ่ก่อนเลขออกมือหนึงก็คือมือเลขออกตอนเช้าจังซี่
อืม
นะครับผม
เอาคือมีไผเว้าไผหยังนำเฮาแท้บุญนำโชค
คือบ่มีไผว่าหยังนี่ฮะ
เอ้อมีหยังเฮามาผิดช่องเฮืองใด
คลื่นมันบ่ดีบ่สัญญาณบ่ดีบ่คุณพ่อคุณแม่
สวัสดีทุกคนนะคะสวัสดีอีกครั้งหนึ่งนะคะ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีคุณพ่อคุณแม่ที่เข้ามาใหม่เด้อ
จ้า
นะครับผมครับนั่นนะ
<laughs> ความหวังหมู่บ้านว่าสั่นบู๊ยเสี่ยบีเป็นความหวังหมู่บ้านแล้ว
ครับ
บ่แม่น
แม่นอยู่ดอก
บ่แม่นหมู่บ้านซื่อๆเด้ฉันว่า
ความหวังของตัวประเทศ
<laughs>
ช่วงนี้อันนี้นะ
จั่งใด
ดวงเพิ่นดี
โอ้
ยอมรับเลยช่วงนี้ดวงเพิ่นดีนะครับสำหรับเสี่ยบีนี่
จ้า
เอาง่ายว่าบุญนำโชคกะ สิติดเลขเพิ่นไว้อยู่
อา
สิติดเลขเพิ่นไว้อยู่
เธอมีในใจไปว่างวดนี้สิให้ฉันลงทุนตัวใดมีไป
มีแล้วมีแล้ว
หรือว่าสิเก็งอีกจักคืนก่อน
กะเดี๋ยวมื้ออื่นพุ่นล่ะมื้ออื่นเช้าเดี๋ยวสิเฮ็ดลงให้ตาเช้า
อ๋อจ้ะ
เดี๋ยวเบิ่งก่อนเดี๋ยวเอาไปเสี่ยงเบิ่งก่อน
<laughs> ระวังหาบ่เห็นเด้อ <laughs> จ้า
เอาเนาะ สำหรับงวดที่ผ่านมานะครับเลขของเสี่ยบีเนาะ ฟันเก่าตัวเดียวเลย
จ้า
วิ่งไปที่9ว่าซั่น ตัวที่เพิ่นมักก็คือ91 92
จ้า
เซียนซองยังถามบุญนำโชคอยู่ว่าบุญนำโชค ไอ้เสี่ยวตัวใดใส่เธอมักตัวใดเห็นบ่
จ้า
บุญนำโชคบอกว่าเอา0ใส่
อื
สลับกันไปสลับกันมา
ม
แม่นอีหลี ความหมายนะ
<laughs> โอ้ยจังอย่างนี้บุญนำโชคบ่ได้มาเฮ็ดคลิปหลายมื้อคุณพ่อคุณแม่ ลืมคำเว้าคือใดบุ
หน้าดำหน้าแลเบิดเบิ่งเนี่ยไปฟังเสา อันนี้ขนาดหันหน้าใส่แสงเดี๋ยวนี้คุณพ่อคุณแม่คันว่าหันหน้าใส่แสงนี่หน้าแลปื้อๆเลยไปฟังเสาหัวนะครับ
เอาฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยเด้อจ้ะใครเข้ามาแล้วนะคะ ก็คอมเมนต์พูดคุยกันเนาะแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ กดแชร์ออกไปเยอะๆนะคะ คลิปนี้เป็นไลฟ์สดค่ะ คุณพ่อคุณแม่นะคะ หลายท่านหลายคนเพิ่นก็อาจจะ หาไลฟ์สดบ่เป็นเนาะคุณพ่อคุณแม่บางท่านก็เล่นโทรศัพท์บ่ค่อยเก่งจังซี่นะคะ ถ้าเฮากดไลค์กดแชร์หลายๆนะคะ คนอื่นๆก็สิได้เห็นนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
พร้อมไปบุญนำโชค
พร้อมแล้วดิคุณพ่อคุณแม่ก็พร้อมแล้วดิเนาะ
จะ ถ้าจักหน่อยเฮาบ่เว้านี่ ถ้าบ่บอกเลขเสี่ยบีนี่ ฉันคิดว่าเฮาสิถืกให้อยู่ดิ
สิถือด่าเราทำไมลีลาจังว่าซั่น
<laughs> เว้าดักไว้ก่อนเลยแม่นบ่
เอานะครับสำหรับเลขของเสี่ยบีเนาะคุณพ่อคุณแม่ประจำงวดวันที่16มิถุนายน2566นะครับ เสี่ยบีมั่นใจแห้งครับงวดนี้ครับบอกว่ามั่นใจแห้งเอาง่ายว่า ได้ลั่นวาจามาเลย
จ้ะ
ได้บอกเลยว่า เลขงวดนี้งวดวันที่16คือมื้อเนี่ย
จ้ะ
เลขนี่ตั้งใดกลับมา
อืม
เลขนี่ตั้งใดกลับมา
แสดงว่าความมั่นใจในงวดนี้มั่นใจเป็นพิเศษมั่นใจคักแน่
มั่นใจเป็นพิเศษ
จ้ะ
เพราะว่าเอาง่ายว่าทึ่งเพิ่นได้งวดก่อนเนาะ
จ้ะ
ทุนก็มี
อ่า
เลขเสี่ยบีนี่ผ่านมานี่เข้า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 แล้วก็มีหลุดมีเข้ามีหลุดมีเข้าสลับกันมาอย่างนี้
จ้ะ จ้ะ
นะครับแต่งวดนี้เพิ่นเน้นเป็นพิเศษเลย
อื
นะครับ เอาง่ายว่าเพิ่นสิอัดเต็มที่แล้วไป
ม
แต่ที่บอกนี่พ่อแม่ให้คุณพ่อคุณแม่ไปอัดตามเด้
จ้ะ
อันนี้เว้าที่เพิ่นคุยกับบุญนำโชคให้ฟังนะครับผม
เว้าสู่ฟังซื่อๆว่าเพิ่นเว้ามาจั่งซี้เด้อสำหรับโตเพิ่นนะคะงวดนี้เพิ่นสิทุ่มหนักแน่สำหรับเพิ่นน่ะนะคะเนาะ
เพราะว่าเพิ่นมั่นใจ
เนาะ
อ่ะเบิ่งกันโลดนะครับ โชว์โลดเนาะ
เอาโลดบ่
เอาโชว์โลดโชว์โลด
เอาเฮ็ดตื่นเต้นแหน่จักหน่อยแหน่อย่าฟ้าวโจ้
สิตื่นเต้นแน่ดังเดียวนี่
<laughs> แชร์ให้แล้วนะคะขอบคุณมากๆค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ อ่ะ นี่เด้อคุณพ่อคุณแม่สำหรับเลขของเสี่ยบีพันล้านนะครับผมนี่นะครับ เลขของเสี่ยบีพันล้านนะครับสำหรับงวดวันที่16หรืองวดพรุ่งนี้นะครับ
จ้า
วิ่งไปที่7นะครับ
อืม
7เม็ดเดียวแคนๆเลย
จ้า
นักตูวิ่ง เน้นตูวิ่ง บนล่างนะครับ
จ้า
จับคู่มาให้เนี่ยจับมาให้ซื่อๆคุณพ่อคุณแม่จับมาให้ซื่อๆก็คือ70 71 73 75 77แต่
จ้า
ที่เพิ่นมักแห้งนี่ก็คือ73กับ75
อืม
นะครับมัก73กับ 75
จ้า
แต่โตมักแห้งอีหลีโตมักเน้นอีหลีนี่ก็คือนี่ วิ่ง7
จ้า
คุณพ่อคุณแม่บ่มักไม่นี่บ่มักตัวจับคู่ก็คือเอาไปจับใส่72 74 76 78 79อีหยังก็ว่ากันไป
จ้า
นะครับถ้าบ่มักตัวที่เพิ่นจับคู่มานี่
อืม
หรือผู้ใด ถนัดวิ่งถนัดแลนน้ำเพิ่นกะแลนไปน้ำเพิ่นนี่ละ
จ้า
วิ่ง7บนล่างว่าสั่น
จ้าออกกำลังกายเนาะ
ออกกำลังกาย จังที่บอกไปนะครับเพิ่นมั่นใจแห้งงวดนี้เด้อคุณพ่อคุณแม่เพิ่นมั่นใจแห้ง
อื ม
นี่
งาม
มักน้ำอยู่
นั่น
มักน้ำอยู่เพราะว่าหยังหูบ่
นั่น <chuckles>
มันไปเข้ากับความฝันของพ่อจังหน้าเหียนเนาะ
โอ้แม่นแม่นที่พ่อฝันเห็นปลาค่อน่ะเนาะ
แม่น
โอ้นะ
เว้าถึง เลขของพ่อจังหน้าเหียนเนาะที่ว่าฝันว่าได้ซีดป่าแล้วได้ปลาคอขึ้นมา2ตัวนะ
จ้า จ้า
มื้อเนี่ยบุญนำโชคจะออกไปบ้านอยู่นะครับมื้อนี้บุญนำโชคจะออกไปบ้านแล้ว เอาง่ายว่าสิไปถามมันนะ
ว่าจังได
ว่า ได้ฝันย่ำบ่
โอ้
เอาง่ายว่าถ้าพ่อฝันย่ำนี่ ที่ว่ากับฝันแรกเนาะฝันแรกว่าได้ซีดปากขึ้นมานี่
จ้าจ้า
บุญนำโชคสิอัดหนักน้ำยุงกันนี่
อื มต้องถามเบิ่งเนาะว่าพ่อสิมีฝันบ่มื้อนี้ได้ฮู้กันแท้
ฮู้แน่นอนเพราะว่าเดี๋ยวจะออกไปบ้านนะครับ
จ้า
ออกไปเบิ่งงานนะพอดีให้
อืม
สร้างมันเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่อยู่สวนนะครับ
อืม สวัสดีนะคะสวัสดีทุกท่านที่เข้ามาใหม่นะคะ คอมเมนต์ถามได้เด้อค่ะอยากเว้าหยังนะมื้อนี้นะคะเป็นคลิปพิเศษที่ได้เห็นหน้าบุญนำโชคจากที่ไม่ได้เห็นมาหลายมื้อนะคะหาอยากถามมาบุญนำโชคเป็นจังไดสบายดีบ่กินข้าวแซ่บบ่ช่วงนี้ถามมาได้
แซ่บแล้วเนาะ หนาจนไข่เนาะ กินหลายคุณพ่อคุณแม่นี่เฮ็ดงานหลายก็กินหลาย
จ้า
เว้าถึงเหลือไผก่อนที่ยังบ่ลงอีกนะ
แม่มื้อนี้เธอน่ะจะต้องได้โทรสัมภาษณ์ พอเซียนภูเขียวแล้วก็เซียนพระสุธาขาดไม่ได้เลยนะ
ไป โอ้เซียนภูเขียวเซียนปทุธา
จ้า
แล้วกาของ ไผเกาะ
ของน้องโอเล่โค้งสุดท้ายเดี๋ยวหนูจะเว้าลงคลิป
คู่บาน้อย
จ้า
คู่บาน้อยคุณจับงวดที่แล้วกับเขาเด้อคุณพ่อคุณแม่
แมนจ้า
งวดที่แล้วนะครับชุดรองนะครับ90นั่นน่ะ9009 นั่นกับเขา
ชุดกันเนาะเขา 0990 นะคะ
เดี๋ยวจังใดก็สิตามให้เดี๋ยวสิโทรหาเพิ่นก่อนนะครับ
จ้า
ถ้าเพิ่นบ่ปล่อยมือนี้ก็คือสิเป็นมืออื่นคือเก่าสำหรับเลขของคู่บาน้อยนะครับ
จ้า
สวัสดีคุณพ่อคุณแม่ที่เข้ามาที่หลังนะครับ
บุญนำโชคมักตัวใดเป็นพิเศษว่าสั้น
บุญนำโชคนะ เอาง่ายๆว่าตัวแรกก็คือของเสี่ยบีนี่แหละ
จ้า
7นะครับ ตัวที่2นี่ สิว่างใดล่ะ
ยังบ่ฟันบ่หรือสิทาให้เป็นคลิปลงให้คือเก่า
เดี๋ยวแมนแต่ เอาง่ายๆว่า7นี่มีแล้วยืนแล้วคือ7สำหรับตัววิ่งของบุญนำโชคเนาะ
จ้า จ้า
ยืนแล้วคือ7นี่แหละแล้วอีกตัวหนึงนี่ บ่8กับ2
<laughs> บุญนำโชคมีแต่คนถามเลขเธอแล้วตอนนี้บุญนำโชคงวดนี้วิ่งตัวไหนงวดที่แล้ว0กับ9ว่าซั่น
นั่นล่ะคุณพ่อคุณแม่
เพิ่ นหมานนำเธอเด้
กันนั่นละ กะยืนแล้วงวดนี่นะ
<laughs> จ้า
ก็คือ7อีกตัวหนึงนี่บ่8กับ2ถ้าเบิ่งโลดคุณพ่อคุณแม่
ฉันมักนำอยู่ดีขั้นเป็น8ทัน ถ้ามีทุนก็อยากเล่นนะคะกะ
ครับ
เล่นพ่อ เห็นพอดีเนาะพ่อทุนเฮ้านะคะ
เล่นพ่อมวนคุณพ่อคุณแม่เล่นพ่อมวนเด้อบ่ต้องไปใส่หนักบ่ต้องไปนี่จังบุญนำโชคบอกว่าสิอัดหนักๆอยู่น่ะคำว่าหนักของบุญนำโชคก็บ่เกิน50
อย่าไปฝืนจ้ะ
บาทดอก
<laughs> เล่นพ่อได้ลุ้นคุณพ่อคุณแม่
แม่นพ่อได้มวน
นะพ่อได้ ว่าโอ้ยงวดนี้เจ้าของลงทุนตัวนี้สิมาบ่เนาะสิพ่อได้หัวใจชุ่มชื่นนะคะหัวใจเต้นแน่เวลารัฐบาลไทยประกาศออกมาเนาะ
ครับ
เอาอย่างอีก ฟันแน่สิไปซื้อลอตเตอรี่ว่าสั่น
โอ้ฟันแล้วดิคุณพ่อคุณแม่เอาโชว์อีกทีนึงสำหรับ FC ที่เข้ามาทีหลังนะครับ
<laughs> จ้า
สำหรับเสี่ยBพันล้านเนาะงวดวันที่16มื้ออื่นเนี่ยก็คือวิ่งไปที่7นะครับหนักวิ่งเน้นวิ่งนะครับหนักวิ่งเน้นวิ่งผู้ใด ทุนน้อย จริงๆวิ่งนี่มันก็ซื้อได้ที่100 200ก็ซื้อได้เลย
ใช่ค่ะถูกต้อง
บ่ต้องไอ้บางคนเนาะเอาเว้าถึงอันนี้ก่อน เคยเห็นเนาะว่า แม่ไม่มีทุนวิ่งว่าสั่น
จ้า
แม่ไม่มีทุนวิ่งแต่ส่งมาให้บุญนำโชคเบิ้งน่ะซื้อตัวจับคู่น่ะตัวละ 1,500 1,500 1,500 บุ้ยบ่มีทุนวิ่งแต่ซื้อตัวจับคู่ตัวละ 1,500ว่าสั่นโอ้ยเงินหลาย
<laughs> เพิ่นบ่มีทุนวิ่งมันมีแต่ทุนใส่โตจับคู่ห่วยเธอบ่เข้าใจบ่
อ่ะ เลขเสี่ยBพันล้านเด้อคุณพ่อคุณแม่มืออื่นนี่ก็คือวิ่ง7นะครับจับคู่มาให้ก็คือ70 71 73 75 77นะครับ
จ้า
ตัวที่เสี่ยบีมักเนาะ มักแห้งนี่ก็คือ73กับ 75นะครับนี่70จังสี่กับตัวร่องลงมาตัว71
จ้า
77จังสี่กับร่องลงมา
จ้า
หรือถ้าคุณพ่อคุณแม่บ่มักตัวจับคู่ที่เพิ่นจับมาให้ก็คือเอา7เพิ่นเนี่ยไปจับใส่72
อืม
7ยังอีก 74 76 78 79 จังสี่นะเลือกเอาเลยคุณพ่อคุณแม่เลือกเอา
จ้า 7 9 ใช่ค่ะ จ้า
เพราะว่าตัวจับคู่นี่สำหรับเสี่ยบีเพิ่นติดไว้บ่หลาย นะครับตัวจับคู่เพิ่นติดไว้บ่หลายเด้อเพิ่นเป็นนักตัวนี้นี่
จ้า
นะครับ
ตัวที่ว่าเพิ่นมักก็คือเพิ่นมักซื่อๆเด้อตัวจับคู่จังซี้ค่ะเพิ่นมักซื่อๆแต่ถ้าสิถามว่าเพิ่นลงทุนตัวใดหลายก็คือลงทุนเลขวิ่งนะคะ
ครับนี่มักน้ำแล้ว
จ้า
นี่ละคือตัวหนึ่งที่บุญนำโชคจะติดในงวดนี้นะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งนี่บ่8กับ2เดี๋ยวจังใดมืออื่นน่ะสิเฮ็ดคลิปลงให้
จ้า
จังใดไอ้อิหยังก็สิไปอันนี้ก่อน
ไปถามพ่อเถียงนาก่อนจ้า <chuckles>
พอจังหน้าเฮียนก่อนนะครับคันเล่าได้ฟันย่ำนี่เอาง่ายๆว่า สิโดดซักนำเพิ่นอยู่นะ
โอ้ย
พอเถียงนาเฮียนกับว่าธรรมดาช่วงนี้ความฝันเพิ่นน่ะคุณพ่อคุณแม่กลับมาแล้วดิ
จ้า แม่นบ่
ความฝันเพิ่นน่ะเพิ่นกลับมาแล้ว
จ้า
ช่วงหนึงนี่ ถามว่าความฝันเพิ่นหลุดบ่จริงๆก็บ่หลุดจากงวดดอก
แม่นจ้า
แต่แบบว่าเอาไดล่ะมันค่อนข้างจะ บ่ค่อยชัดเจน
อืม
แล้วก็มีมา จากงวดแล้วที่ว่าชัดเจนมีงวดที่แล้วแล้วก็งวดก่อนแม่นบ่
งวดก่อนแต่ว่าพ่อตีนั่นละพ่อเลยบ่อยากตีเลขให้ไง
อ่า อ่า
พ่อก็เลยให้ฟังความฝันเอาแล้วกันเนาะจังงวดที่ว่างวด3ตัวน่ะ
อ่า มีงวดสามตัวงวดนั้นงวดก่อนพุ่นแล้วก็มีศูนย์น่ะเด้
จ้ะ แม่นจ้ะ
ที่พ่อว่าฝันว่าได้เงินได้หยังน่ะ
จ้ะ
พ่อก็เลยมักศูนย์นี่ล่ะศูนย์มาแท้ๆแล้วงวดนี้มาซิดปะคอได้พ่อก็ว่าเจ็ดเจ็ดมา
แม่น จังได๋ก็เป็น7ว่าซั่นพ่อว่า
เออนั่นล่ะก็ลองถ่ารุ่นเบิ่งเดี๋ยวบุญนำโชคจะออกไปตามให้ถ้าได้ความฝันเพิ่มเติมจังไดนะครับสิเฮ็ดคลิปลงให้เด้อคุณพ่อคุณแม่เด้อ
จ้ะ
เอาก็ชัดเจนตัวเนาะ
ชัดเจนแล้วชัดเจนอีก
อืม
สิ้นสุดการรอคอยนะคะผู้ใดที่ยังบ่กินข้าวกินน้ำแต่มื้อวานกะ
อืม อืม
น่าสิเริ่มหิวแล้วล่ะเริ่มอยากกินข้าวแล้วตอนนี้เพราะว่าเห็นเลขเสี่ยบีแล้ว <laughs> เอ้า
อืม อืม ครับผม
กะขอให้คุณพ่อคุณแม่โชคๆมันๆเนาะมื้ออื่นนี่นะคะแต่ว่ากะก่อนสิตัดสินใจกะให้ทาเบิ่งแต่ละสำนักก่อนก็คือจังบุญนำโชคว่ายังเหลืออีกหลายเซียนหลายคนที่ทางช่องเฮายังบ่ลงกะฝากให้คุณพ่อคุณแม่ถ้าเบิ่งนำก่อนนะคะหามีโตมักโตดีโตเด็ดเนาะอ่ะ
ครับ ครับ
ท้ายคลิปแล้วนะคะ <laughs> บุญนำโชคว่าได้ออกคลิปโดนโอ้ยปิดคลิปก็ว่าเป็นมานี่
อ่า บ่แม่นไอ้เธอเว้าอยู่ฉันอ่านไอ้คุณพ่อคุณแม่คอมเมนต์มาถ้ามีหยังสำคัญฉันสิได้ตอบ
อ๋อ บอก
FC นะ
อ่ะมีบอบันนี่
อืม บ่มีเด้ก็ซ้ำนั่นตัว
อ๋อ พูดคุยซื่อๆเนาะคุณพ่อคุณแม่พูดคุยซื่อๆนะคะท้ายคลิปแล้วนะคะก็ต้องขอขอบคุณ
แม่น อืม
FC แฟนช่องทุกท่านทุกคนนะคะที่เขามาเบิงคลิปนี้เนาะคอยกดไลค์กดแชร์ให้นะคะแล้วก็คอยกดคอมเมนต์นะคะเป็นกำลังใจให้กันนะคะคลิปหน้าจะเป็นแนวทางดีๆของไพ่กับฝากคุณพ่อคุณแม่คอยติดตามไว้นำนะคะคลิปนี้เราสองคนต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะคะเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ
ครับ ครับสวัสดีครับผมขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ